ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมาเล่นน้องโดยอนกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าการเล่นน้องโดยอนครั้งเนี้ยมันจะเป็นการขน debuff ทุกอย่างที่ขนมาได้ เอามาฝากฝั่งตรงข้ามเธอ เดี๋ยวเรามาดูกันเธอว่า debuff ที่เราขนมาเนี่ย เราขนอะไรมาได้บ้าง เริ่มที่ในตัวน้องโดยอนก่อนนะ ในตัวน้องโดยอนเนี่ยก็จะมีสอง debuff เธอนั่นคือหุ่นกระบอก หุ่นกระบอกเนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามโดนเปลี่ยนแล้วความสามารถเขาจะไม่แสดงผลนะ และอีกหนึ่ง debuff เธออยู่ในสไลด์เกตหิมะ นั่นคือความหวาดกลัว ความหวาดกลัวถ้าฝั่งตรงข้ามโดนแล้วเขาจะไม่สามารถสร้างโลได้ ภายในตัวของน้องเนี่ยมีถึงสอง debuff เลยเธอ อีก debuff หนึ่งมาจากหมวกนั่นคือความสามารถในการ discharge ความสามารถในการ discharge มันคือการทำให้จี้เครื่องราง หรือความสามารถการ์ดเนี่ยที่มีการจำกัดครั้งทำให้เป็นศูนย์ฉันบอกเลยว่าสมัยก่อนนะเล่นพี่บีแล้วเจอ debuff นี้คือสยองมาก นอกจากทำให้ความสามารถจำกัดครั้งเป็นศูนย์แล้วนะ เวลาติด debuff ก็ recharge ไม่ได้อีก มันน่ากลัวจริงๆ ส่วนความสามารถที่สามเธอที่เราพกมาเอ๊ะไม่สามแล้วสิ อันเนี้ยความสามารถที่สี่ละ นั่นคือ debuff กุหลาบ เราก็รู้ๆกันอยู่ถ้าติด debuff นี้ขึ้นมา เล่นยากเธอ ถ้าเราลงพื้นที่ว่างมันก็จะทำการสร้าง landmark ถ้าตก landmark มันก็จะทำการป้ายสี และอีกหนึ่ง debuff ที่อยู่ในถุงมือเบสบอล คือทำลายเต๋าเธอ มันจะทำให้เต๋าเราเนี่ยเหลือหนึ่งลูก จากปกติเราจะทอยได้สูงสุด สิบสอง แต้ม ก็จะทอยได้เพียงแค่ หก แต้ม ตอนนี้เรามี debuff ทั้งหมด ห้า debuff เดี๋ยวเรามาดูกันเธอว่า เราจะสาดใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ได้หมด ห้า debuff ไหม ที่อันตรายที่สุดคือเวลาไปเจอ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายฝั่งตรงข้ามเธอ ถ้าติดดีขึ้นมาแย่เลย เกมนี้ก็มาเจอกับน้องสุดสาคร
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ร่างไหน อีโว หุยแค่ อีโว เราก็สั่นสะท้านแล้วเธอ แต่โชคดีเราได้เล่นเป็นคนที่สอง น้องเขามีไหม ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย
Double สิบสอง
มีเธอ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าไปกลัวอย่าไปเกรง
ตกพื้นที่พิเศษ
สาดเข้าไป เดี๋ยวมันต้องติดแหละ แต่สิ่งที่เราต้องการคืออยากให้เขาติดทั้งหมด ห้า debuff มันเป็นเรื่องยากนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มาดูกันว่าจะทำได้ไหมสถานการณ์ตอนนี้ ยังทรงๆอยู่เธอ
ตกพื้นที่พิเศษ
เมื่อเริ่มเกมเนี่ยอธิษฐานในใจลุ้นเคลื่อนย้ายเริ่ม turn นะ ถ้าเราโจมตีน้องเขาไม่ได้แล้ววน turn กลับไปอ่ะ ฉันว่าเราขิดแน่เธอ
สิบสอง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ พื้นที่ทอร์นาโดเราอะอย่าแกงขอร้อง
เสี่ยงดวง
ถ้าแกงขึ้นมามันเล่นยากเลย จะจบ turn เขาหรือยังอ่าน่าจะเป็นการทอยครั้งสุดท้ายละ
Double สอง
เกาะล้างแก้เกมเราช่ำแต่อย่าไปกลัวอย่าไปเกรงเธอ
หยุดพักก่อนนะ
สักประมาณตรงนี้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดก่อนเลย อุ้ยแต่ก็ไกลอยู่นะ ลืมไป มันสไลด์ไม่ถึง
สร้างแลนด์มาร์ค
เชิญมาก่อนแบบแกล้งๆ ในเมื่อเราใช้ทอร์นาโดกับเขาไม่ได้ก็ถอยหลังไปเธอ
Double สิบสอง
เดี๋ยวลุ้นสไลด์ตรงข้างหน้าเอา หนึ่งแล้วเธอเปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอก ดึงมาปึ้งกุหลาบดิชาร์จสอง
สุดยอด
วาย ติดสามเองเธอเปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอกดิชาร์จแล้วก็กุหลาบ น้องเขาตัดสินใจยอมแพ้เลย ยังไม่มีโอกาสได้สไลด์ลุ้นหวาดกลัวเลยนะ เกมนี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
น่าจะยาก มาเจอตัวแก้อย่างน้องฮุนหัวแล้วเปิดคนแรกด้วยฉันว่าจบละอนาคตจบสิ้น
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกขอเลือกเต๋าเลย
จะรอดจากน้องฮุนได้อย่างไร หนีลงเกาะรางก็ไม่ช่วยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
น้องฮุนมันโจมตีภายในแถวว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ต้องแบบ สร้างโล่สองชั้นละกัน
Double สิบสอง
โห มัน มันยากจริงพื้นที่น้องฮุนอ่ะ เราค่อนข้างที่จะแพ้จริง แพ้จัง
ตกพื้นที่พิเศษ
ยกแก้ก็ รูนเราเป็นรูนอะไร
ตาฉันแล้ว
เราสิบสิบสิบสองไปก่อนละกัน สิบเอ็ดก็ได้เธอ
สิบเอ็ด
แล้วก็น่าจะมันขึ้นอีก อธิษฐานในใจเธอคิดว่าจะรอดปะโอเคเคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแกง มีโอกาสอยู่
Double สิบสอง
ขังกง
ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้าเจอขังกงทุกอย่างมันจบสิ้นจริงนะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
โอเค ถ้ามีดวงเนี่ย รูนเราก็ช่วยแสดงผลดับมั่นโอลิมปิกน้องหุ่นด้วยก็น่าจะดี
สร้างแลนด์มาร์ค
skill ป้องกันขโมยมาเบิ้ลชั้นมัน
ใช้การป้องกันนะ ใช้การป้องกัน
ไม่คิดจะแสดงผลช่วยชีวิตสักนิดเลยเหรอ สลับหลุมช่ำการป้องกันเหลือแค่หนึ่งนะ
พิธีมอบรางวัล
ไม่รู้จะต้านน้องหุ่นได้แค่ไหน
Double สอง
โอเค จบละเจอขังกรงด้วย ไม่รอดแล้วเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ไม่น่าจะรอดลงหลุมไปเหยียบพื้นที่ขิดอีก
ไม่นะ
ได้ฝาด debuff สักแอะไหมไม่ได้เลย
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เกมนี้มาเจอฮิลดาอเมซอน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เปิดคนที่เท่าไหร่ เอาจริงๆนะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เฮ้ย ท้อใจเหมือนกันนะ เวลาได้เปิดคนแรกเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าไม่เล่นด่านขนมหวานมันไม่รู้ว่ามันจะรอดยังไงเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ถือว่าโชคดีที่ฮิลดาเขาไม่ค่อยมีอะไรมาล้มเรา
สร้างแลนด์มาร์ค
น่าจะรอดกลับไปได้แหละ แต่ปัญหาคือ
Double สิบสอง
จะแพ้วิกไหม จะโดนสลายหรือเปล่า
ตาฉันแล้ว สิบ
น่าจะได้เธอ ฉันว่าน่าจะได้
ตกพื้นที่พิเศษ
สไลด์แถวๆนี้แหละไปไหนไกลไม่ได้ เมื่อไหร่เขาจะแก้กลับมาแบบเป็นสไลด์หิมะนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันควรจะเป็นจุดเด่นของตัวละครน่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แบบในเมื่อโชว์มาแล้วว่าว่าเออเราเป็นสไลด์เกล็ดหิมะ อันนี้เป็นสไลด์ซากุระอย่างเงี้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
มันก็ควรจะแบบ ให้มันเป็นจุดเด่นของตัวนั้นไปอ่ะ เดี๋ยวรอเธอรอบเนี้ย เราจะต้องสาดให้ครบ
Double
ห้า debuff ที่เรามี นี่คือเป้าหมายแต่จะเจอสลาย
ห้า
ก่อนนี่สิ น่าจะได้อยู่ ยังไม่แพ้วิกหรอก
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้วมอบรางวัล
อธิษฐานในใจเธอปึ้งเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอกหนึ่งแล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โห debuff กุลงกุหลาบ ทำลายตรงทำลายเต่า ไม่เลย
สุดยอด
อ่ะสไลด์หวาดกลัวก็ได้ อย่างน้อยๆ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ น่าจะต้องแบบถอยหลังเบิ้ลสิบสองเธอ
Double สิบสอง
พื้นที่ไม่แสดงผลน่ะ อาศัยแบบ
ตกพื้นที่พิเศษ
ดูโจมตีละกัน อธิษฐานในใจเปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอก ตอนนี้ติดหนึ่งแล้วนะ หนึ่ง debuff ละ โอเคกุหลาบสอง เหลือ discharge กับทำลายเต่า อ้าว เหลือ discharge อย่างเดียวเธอ ว้าย เหลือ discharge ละ ติดสี่ debuff แล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เหลืออีก debuff เดียว หุย เกือบครบเธอ
ยอด
เพราะว่าเกมเนี้ยเขาเจอเปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอก เจอทำลายเต๋า เจอหวาดกลัว เจอ debuff กุหลาบไปละ เหลือ discharge อย่างเดียว เกมนี้มาเจอน้องเดท
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คนแรก
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
นั่นแหละ ต้องแก้เกมด้วยการลงก่อนล้างแหละ ฉันว่า ไม่อย่างนั้นโอ้โห
Double สิบ
แต่ถ้าแก้ด้วยการลงก่อล้าง
ตาฉันแล้ว
สิ่งที่ต้องเจอคือ ถ้าเจอผนึกเคลื่อนย้ายอะ
สิบสอง
เราจะออกมาอย่างไร อันนี้คือปัญหา
สร้างแลนด์
นั่นแหละเธอ
มาร์ค
เราจะออกมาได้ไหม
ตาฉันแล้ว
เอ้า อย่างน้อยๆก็ไม่ขีดอะ ลองดู
Double สิบสอง
เบิ้ลลงก่อล้างไปเลย
หยุดพักก่อนนะ
น้องเดทน่าจะเหาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เส้นทางเปลวไฟอะเรารอด แต่ผนึกเคลื่อนย้ายกับสาบเตะอะ อันเนี้ยต้องลุ้น
สิบสอง
โอ้ย ดีนะที่ยังมีโล่ทองกันได้หนึ่งอยู่ สิบสองหลัง
สร้างแลนด์มาร์ค
เตะสาบ แล้ว โอ้โห มันน่าจะเจอผนึก
สิบสอง
อ่ะ รอดจาก อันนี้ ตอนนี้คือกลัวอย่างเดียวคือผนึก
เก้าตาฉันแล้ว
โอเค ไม่เจอผนึกเธอ ตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็เชิญสลายโล่อาสไลด์สลายโล่แล้วกัน
ใช้การ์ดป้องกันนะใช้การ์ดป้องกัน
น่าจะต้องใช้การ์ดแหละ ความสามารถป้องกันขโมยมาเบิ้ลชั้นมันทิปเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค
กดคู่ทอยเบิ้ลสิบสอง
Double สิบสอง
ถึงเวลาศาสตร์ debuff ของเราแล้วเธอ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเขาน่าจะติดดีติดฉ่ำรอบเนี้ยน่าจะไม่ได้ใช้เลยมั้งเนี่ย
สุดยอด
ไม่ติดสัก debuff เลยเธอ หมวกเขาแสดงผลดีมากป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย
ตาฉันแล้ว
หูย
Double สิบสอง
เปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอกได้ น่าจะมีโอกาสสาดสักหนึ่ง debuff อะ โหรอบนี้ไม่น่าจะติดเลยเธอไม่ติดเลย รอบนี้ไม่ติดสัก debuff เลย
ยอด
ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายของ
นักลงทุน
น้องเนทเนี่ยเยี่ยมจริงๆ เกมนี้มาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรก
สุดสาคร เป็นเวอร์ชั่นตำนานด้วยมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย
ก่อนเลย
และปัญหาคือเปิดคนแรกอีกแล้ว จะได้ศาสตร์ debuff ไหมฉันคิดว่า
Double สิบ
เราน่าต้องลงเกาะล้างอะ่ะ
ตาฉันแล้ว
คือถ้าไม่ลงไม่น่าจะรอด
Double สิบสอง
เพราะเขามีทั้งเส้นทางเปลวเพลิงกับเงือกอะ่ะ
ตาฉันแล้ว
อะทอยถอยหลังเธอ
แปด
ลงเกาะไปเลย เพื่อความอยู่รอด คือถ้าเรา
หยุดพักก่อนนะ
ยืนอยู่ข้างนอกอะ่ะ มันรอดยากแน่ เรารู้ว่า skill ป้องกันขโมย marble ไม่น่าจะแสดงผล น่าจะกันไม่พอ
Double สิบสอง
สู้เธอ
ตกพื้นที่พิเศษ
เป้าหมายของเราคือศาสตร์ทั้งหมด ห้า debuff ให้เขาติดให้ได้ ตอนนี้เราทำได้สูงสุดเพียงแค่ สี่ debuff อยู่เลยอะ
Double สิบ
ยังไง เธอคิดว่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
สร้างแลนด์มาร์ค
และปัญหาอีกหนึ่งอย่าง
ใช้การป้องกันนะ
เยี่ยมันไม่แสดงผลจริงเธอ skill ป้องกันขโมย marble เราอะ
ใช้การป้องกัน
ปัญหาอีกหนึ่งอย่างของเราตอนนี้คือจะเหาะเริ่ม turn ไหม
เจ็ด ตกพื้นที่พิเศษ
น้องเงือกระเบิดปึ้ง
ฉันแล้ว
โอเค เหาะ ตรงนี้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
วิ ต้องต้องยอมเสี่ยงละอะเสี่ยงเธอเสี่ยงเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว skill ป้องกันขโมย marble แสดงผล ตอนนี้เขาติดหนึ่งแล้วนะ นั่นคือความหวาดกลัว
Double สิบสอง
มา
เสี่ยงดวง
ตอนนี้เหลือหุ่นกระบอก
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
debuff กุหลาบทำลายเสา discharge อ้าวสองละ สามละ ยังไง
สุดยอด
สไลด์เธอข้างหลังเลย Debuff กุหลาบ discharge อะ debuff กุหลาบ discharge เมื่อกี้น่าจะเจอด้วยไหมบวกขึ้นครบแล้วเธอห้า debuff แบบช่ำๆต่อให้มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเจอ debuff ขนาดเนี้ย มันก็ยากนะ ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการขน debuff มาฝากฝั่งตรงข้ามห้า debuff แบบฉ่ำๆหวานๆเต็มอิ่มกันไปเลย กว่าจะติดครบมันก็ยากอยู่นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายฝั่งตรงข้ามก็แสดงผลดีมากอย่างเกมน้องเดทน้องเดทคือรอดปลอดภัยขิดแบบไม่ติด debuff เลย คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ